อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณพ่อนะคะก็ กำลังตามหา อัตตานะคะ ซึ่งเขาหายตัวไปค่ะ เมื่อเช้าคุณพ่อก็ บอกว่าเห็นอัตตานะคะ แบบว่า มีอาการแบบแปลกๆอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ดีๆก็แบบว่า วิ่งหนีนะคะ แล้วก็หายไปในป่านะคะ ตอนนี้ยังหาไม่เจอใช่ไหมพ่อ
ยังครับ
พ่อบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อ
ตาเป็นอะไรไม่รู้อะครับ ตอนเย็นเมื่อวานน่ะ ก่อนนอนเขายังกินขนมปังกับพ่ออยู่เลย กินกินกินเขาก็ยังสดชื่นอยู่อ่ะ แต่ตื่นเช้ามาพ่อเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น
หน้ารถ
น้ำลายย้อยเลย ขาหลังไขว้กันแล้วก็มองหน้าพ่อเรียกแต่เขาก็ตอบสนองอยู่นะ เขาก็ยืนเฉยๆอ่ะ
เขาไม่รู้สึกร่าเริงใช่ไหม
ไม่ร่าเริงอ่ะ แล้วก็ เผลอแป๊บหนึ่งพ่อจะไปเปิดน้ำ มะละกอไง เขาก็มายืนอยู่ตรงเนี้ยปั๊มน้ำ พ่อไปเปิดน้ำมะละกอแล้วพ่อก็กลับมาแล้วหาเขาไม่เจอ
แล้วพ่อบอกว่าเขาอะไรน้ำลายอะไร
น้ำลายย้อยออกจากปาก ติ๋งติ๋งติ๋งเลย
เต็มเลย
แต่ไม่ได้ฟูมนะ น้ำลายย้อยอ่ะเหมือนเขาร้อนอ่ะ
เหมือนเป็นพิษสุนัขบ้าอะไรเงี้ยคล้ายๆใช่ไหม
ใช่แต่พ่อฉีด พิษสุนัขบ้าให้เขาปีที่แล้วอ่ะแล้วแต่ปีนี้กำลังยังไม่ได้ฉีดไง
ใช่ท่านผู้ชมคือตอนเนี้ยอัตราหายนะคะ ปกติเขาไม่หายเรียกเนี่ยเขาต้องมาใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือเรียกแล้วเขาก็ไม่มาค่ะเนี่ยตั้งนานละ
ครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยพ่อ พ้นทุกดมพ่อน่าจะมีอะไรบางอย่างพ่อ ตอนเนี้ยท่านผู้ชมคืออัตราหายค่ะอัตราไม่เคยหายค่ะไม่เรียกก็ต้องมาท่านผู้ชมนิสัยเขานะแต่ตอนนี้เรียกตั้งนานแล้วชั่วโมงกว่าแล้วเขาก็ยังไม่ออกมานะคะ เนี่ย ซึ่งผิดปกติมากเลยจากที่คุณพ่อเห็นว่าเขานั่งแล้วน้ำลายเขาไหลตลอดเวลาเลย
เขายืน
ยืนเหรอ หางตกไหม
หางตก พันนี้มันหางตกอยู่แล้วแม่มันเอาวัดกันตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าพันนี้หางตก เป็นพันผสมแอลเซเชียน
ใช่พ่อเรียกสิพ่อเรียกใหม่ดิ
อัตตา
พ่อเรียกดังๆพ่อเอาพ่อมาเดี๋ยวหนูเรียกเอง อัตตา อัตตา อัตตา
เนี่ยเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็หายไปเลยเนี่ย
อัตตาลูกอยู่ไหน อัตตา พ่อจำได้ไหมนิสัยของอัตตาจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ว่าเขาจะโดนตีโดนดุหรือว่าเขา
เขาจะหนีไปหลบไง
จะหนีไปหลบที่ไหนสักที่หนึ่ง หรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาจะหนีไปหลบ
ใช่ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเขาถึงจะมาแต่เนี่ยมันต้องเกิดอะไรร้ายแรงกับเขาแน่นอนคือจะบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมเรื่องตื่นเช้ามาเนี่ยเขาชอบไปที่โกดัง
ใช่
แล้วก็ไปเห่าชาวบ้าน
หน้าประตูเขาชอบไปไล่ชาวบ้าน
ไล่ชาวบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีไม่รู้ว่าเขาแบบ โดนทำร้ายหรือว่าอะไรหรือเปล่านะท่านผู้ชม นะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
คือเขาจะออกทางเนี่ยด้านข้าง
ทางสวนลุงอ่ะ
ที่ยังไม่ได้มีรั้วเนี่ยที่เรายังไม่ได้ทำอะค่ะเขาจะออกไปนะคะ แล้วก็ไปหน้าบ้านแล้วก็ไปไล่อย่างเงี้ย อันนี้แค่เราสันนิษฐานนะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะอยู่ที่บ้านท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่า เขาไม่มีอะไรเขาจะอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เราเรียกเขาต้องมาถ้าเขาไปที่อื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้คือเรียกตั้งนานนะผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่า ไม่ได้พ่อเราชะล่าใจไม่ได้เลยอันนี้คือผิดปกติพ่อ อัตตา เนี่ยที่เขาหลบประจำพ่อไป
ไป
เราไปดูไป
เดินอ้อมเลย นั่น ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยดู
ดู
อันนี้คือ ตัวหนึ่ง เนี่ยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็น มีลูกเป็นคนมีลูกเป็นหมานะมันเป็นอย่างเงี้ย นะคะ หรือว่าเขาอยู่แถวนี้พ่อที่ประจำของเขาที่เขาชอบไปหลบตอนที่เวลาพ่อดุเขาหรืออะไร
ใช่พ่อดุเขาจะไปหลบขอบสระ
อัตตาเอ้ย อัตตา
นั่น นั่น
อันนี้ก็วิ่ง
นั่น อันนี้ก็เขาเรียกอัตตาก็วิ่งตามอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยที่ประจำของเขาบอกว่า
มาไปตามหาอัตตาก่อนเลยลูก
อัตตา เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเรียกตั้งนานแล้วเขายังไม่มาเลยเนี่ย อันนี้คือ ชั่วโมงกว่าแล้วนะ
ผิดปกติด้วยเนี่ย
เออ อัตตา หรือว่าต้องเกิดอะไรกับเขา1,000,000%
ใช่ครับ
อัตตา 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 พ่อเดินไป พ่อเดินเลย
อัตตา อัตตาเอ้ย
ตามหาเขาจนเจอนะท่านผู้ชมเอ้ยลูก ลูกทั้งคนนะคะ
เดี๋ยวค่อยตามนี่ไปดูตรงนู้นหน่อย
เออ พ้นทุกข์ หลานไปไหนล่ะลูก
หลานลูกไปไหน
นี่ก็วิ่งตามดูสิท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็วิ่งไวมากเลย ตัวนี้ก็น่าห่วงค่ะ แต่ว่า2-3 วันเนี่ยคือเขานอนกับพ่อแม่ทั้งคืนนะท่านผู้ชมโดนประกบ วิ่งตามจนแลบลิ้น อาตา เอาเขาอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอพ่อน่ะ น่ะยืนอยู่น่ะ ใช่ไหม เฮ้ยท่านผู้ชมไปดูก่อน ปกติเขา จะต้องอยู่ข้างเรียกแล้วเขาต้องมาท่านผู้ชมแต่นี่คือ เขาหลบอ่ะเนี่ยดูแปลกๆอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยท่านผู้ชม อุ้ย
ขาเดี้ยง
อ๋อ
แหงเลย
ท่านผู้ชมเขาไม่ได้เป็นอะไรพ่ออุ้มอุ้มอุ้มลูกเร็วๆ พลทุกเข้าบ้าน
อ้วนมาเร็ว เข้าบ้านเร็ว
พลทุก
นั่นปล่อย
อุ้ยท่านผู้ชมเขาวิ่งไปหาเราไม่ได้ โอ้ลูกเขาไม่เป็นไรพ่อดีแล้วดีแล้วแต่ขาเขาเจ็บเดี๋ยวพ่อ
ทำไม โดนอะไร
ท่านผู้ชมเนี่ยเขาขาเขาเจ็บ
น่าจะ
เนี่ย
ไปไล่เขาหรือเปล่า
สันนิษฐานนะพ่อเนาะ
เพราะว่าถนนเขาไม่ออก รถไม่ชน
ใช่ เนี่ยขาหักหรือเปล่า
เขาหมั่นไส้โดนตีหรือเปล่า
อุ้ยพ่ออย่า
เดี๋ยว
หัก
ไม่หักไม่หัก
หักก่อน
ไม่
เป็นไง
โดนตีน่าจะโดนตี
โดนตี
ไม่เป็นไร
พ่ออุ้มไปเลยพ่ออุ้ม อุ้มลูกไป เร็วๆ
เดี๋ยวลองดูเขาเดินได้ไหมไปลูกไปเร็ว มาเร็วเร็วไป ไปเร็ว
เนี่ยพ่อ
เขาดีแล้วเมื่อกี้เขา ไม่ใช่อย่างนี้แม่
เออ
เมื่อกี้เขายืนน้ำลายย้อยแล้วตาละห้อยแต่นี่ดีละ
เออ
ไม่แกว่งหางใส่พ่อไม่ทำอะไรเลย
เออ
เดี๋ยวรอให้เขานี่ก่อนเขา
แต่ตอนที่เขาแบบอยู่ที่
ใช่ใช่
ไอ้ที่จอดรถบ้านเราจอดใช่ไหมเขาเจ็บอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ ไม่น่าจะหนักกว่านี้แต่ตอนนี้ดีแล้วเห็นไหมดูหน้าตา
ไม่หมายถึงว่าเขาโดนตียัง
โดนแล้วแม่
ไม่ตอนที่เขานั่งอยู่ที่นั่นเหรอ
ตอนไหนกลางคืนเหรอ
ไม่ตอนที่พ่อเห็นเมื่อเช้าอ่ะ
ตอนเช้า ตอนเช้า
ยังไม่โดนตี
น่าจะเป็นแบบนี้ละเขาเจ็บ
แล้วถ้าเข้ามาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่หนูคิดว่าตอนนั้นน่ะเขาน่าจะยังไม่โดนตี พ่ออุ้มไปเลยพ่อไป คือท่านผู้ชม
แล้วมาทำไมเนี่ย
คือเขาน่าจะโดนตีเมื่อเช้า
เดี๋ยวพ่อจะใส่ยานวดให้ก่อนน่าจะไม่หักนะ น่าจะเคล็ดอ่ะ
หรือว่ายังไงนะพ่อเนาะ
เจ็บขาแล้วจะเดินทำไมอ่ะลูกฮะ ขอถาม
พ่อวางก่อนนะพ่อวางก่อน พ่อวางก่อน
อยู่ร่ม
คือความหมายหนูคือว่าเมื่อเช้าที่พ่อเห็นใช่ไหม เขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือว่าเขาน่าจะยังไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเขาเป็นเขาจะเดินมายังไงไกลก็ไกลใช่ไหม
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วเหรอแล้วเขาก็เดินอย่างเงี้ยมาเหรอ
ครับ มาอย่างเงี้ย เขาเป็นแล้วครับ
โอ้
เขาเดินได้ครับแม่กระแดะกระแดะได้
แล้วเรียกก็ไม่มาเนี่ยนะ
เขา ฝืนสังขารไปทั่ว เจ็บอยู่ก็พักก่อนเดี๋ยวหายก็ค่อยไป แล้วก็ไม่ต้องไปไล่เขาแล้วนะลูก คนเราเราไม่รู้จิตใจเขาอะบางคนเขาก็ใจดีบางคนเขาก็ไม่คิดอะไรบางคนเขาก็หมั่นไส้อะลูก
อ๋อ
ถึงลูกจะไม่กัดใครแต่มันน่ากลัวพ่อยังกลัวเลยบางครั้งอะ จะไปโทษเขาไม่ได้อะลูก
อัตตา อัตตา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อรักษาให้ แค่ขาหักเอง
ท่านผู้ชมตอนนี้คุณแม่นิ่งนะเพราะว่ากำลังจะคิดแบบประมวลผลอยู่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับอัตตาอยู่นะคะ เพราะว่า อยู่ดีทำไมขาเขาเป็นแบบนี้ เขาวิ่งหกล้มเหรอ
ไม่หรอกแม่
หรือยังไง
ต้องเกิดอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งอะแม่
อันนี้แน่นอนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง
แต่เราจะไปบอกว่าคนอื่นตีมันก็ไม่ได้เดี๋ยวปักปำคนอื่น
ไปลูกไปซนไม่ได้แล้วเจ็บหลายวันอีกแล้ว
ไปไม่ต้องสนแล้ว
ไป อัตตานี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนพ้นทุกข์เลยเนาะ
ง่าย คนทุกเขา
เจ็บออดๆแอดๆอ่ะ
ไม่ เห็นเขาอยู่ข้างนอกคนเดียวนะเขาจะไม่ไล่คนไปเรื่อยนะ
ฉลาด
นอกจากเจ้าของอยู่ด้วยเขาถึงจะไล่
เอาตัวรอดเป็นยอดคนอ่ะ
เพราะเจ้าของยังปกป้องได้ไง
แต่นี่คือเห่า
อันนี้คือไล่อย่างเดียวเลยจะฟัดเขาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ป้าพ่อป้าเอาเขากลับบ้านไป
ไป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 กลับบ้าน อันนี้
เดี๋ยวรอขันห้าก่อน ขันห้ากำลังเดินมา
อย่าดื้อ
ท่านผู้ชมก็คือเห็นตัวเขาแล้วนะก็คือสบายใจละ
พ่อบอกแล้วอย่าดื้อ อยู่ที่นั่นอ่ะอาหารมีกิน
นี่มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ขนมปังพ่อก็ให้
ป้าพ่อเอาเดี๋ยวหนูจะอุ้มไอ้ตัวนี้ไป
เอามาเอามาเดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ไป
อันนี้ก็จะวิ่งก็จะแลบ
กลับบ้าน
คือหอบอ่ะไป
ตบแน่เลยตบแน่เลยตบแน่เลยไป
ไปท่านผู้ชม
อึ๊บอึ๊บ
เห็นลูกแล้วค่ะ
พ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่ออุ้ม ปล่อยปล่อยไม่เป็นไร
คือคุณแม่จะบอกว่า
โง่อะ
ถ้าตื่นเช้ามาแล้วคุณแม่ไม่เห็นลูก
ตัวใหญ่ขึ้นนะ
นะคะครบทั้ง3 ตัวนะคะคุณแม่จะไม่สบายใจค่ะจะออกตามหาแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมขาเนี่ยเจ็บไหม
ให้เห็นจนครบแล้วถึงจะ
เดี๋ยวพ่อเอาให้
สบายใจ เพราะว่าในระยะกลางวันที่เรา อยู่ใช่ไหมคะใช้ชีวิตเนี่ยเราจะเห็นเขาตลอดเนี่ยอยู่ในสายตาแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเรา
ฟังพ่อ
หลับไงคะท่านผู้ชมเราไม่ได้เห็นเขาใช่ไหมทีนี้เขาไปไหน
ไล่ ตีเอานะ
หายไปหรือเงี้ยต้องตามหาค่ะ ขยับไม่ได้พอ
เขาขยับไม่ได้แต่ไม่ได้หักนะ
เหรอ
พ่อรู้
ไปไปไป ไป
เดี๋ยวพ่อจะเป่าให้
ไปพ่อ
ตัวเขาไม่ได้ผอมอะไม่ได้เบาอะ
ฮะ ไป
ไปอีกที ไปบ้านเรา
ไปขันห้าไป ตามมานะลูก
เดี๋ยวไม่ต้องไปนู่นนะหลังโกดังนะ พอแล้ว
ไปไม่ได้พ่อหนูคิดว่าเขาน่าจะเป็นตอนที่ เขาออกไปอ่ะพ่อ เขาไม่ได้เป็นตอนที่พ่อเห็นแน่นอน ขนาดตรงนี้เขายังเดินไม่ออกเลยพ่อ ถูกต้องไหมท่านผู้ชมลองวินิจฉัยลองวิเคราะห์มานะทุกคนตอนที่คุณพ่อเห็นเขาครั้งแรกเนี่ย นะคะ เขายังนั่งเลย นั่งแบบทาบยืนใช่ไหมพ่อเห็นอะ
ยืนอย่างนี้แหละ
แต่ยืนอย่างนี้ ถ้าไม่ระยะเวลากี่นานแค่ไหนพ่อที่พ่อเห็นเขาตอนแรกก็ตอนที่หายไปอะ
10 นาที
เอ๊ะ10 นาทีเขาจะเดินไปหน้าบ้านได้ไงท่านผู้ชมเป็นไปไม่ได้แสดงตอนที่คุณพ่อเห็นอะก็คือเขาปกติแล้วทีนี้คุณพ่อไปหน้าบ้านใช่ไหม
ไปหน้าบ้าน
แล้วเขาก็วิ่งตาม
แล้วพ่อก็ไปเปิดน้ำ
แน่นอนเขาเราไปหน้าบ้านแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปพ่อไปเลย แน่นอน ไม่ได้เป็นตอนที่พ่อเห็นแต่เขาเป็นหลัง
ข้าวก็กินก็จะไปทำไมเนี่ยขอเอาสักทีดีไหมเนี่ย ฮะ หมดสักทีดีไหม
เนี่ยค่ะ
แล้วก็จะไปกวนเขา
แล้วเขาก็รออยู่หน้าประตูอ่ะท่านผู้ชม
อยู่ฝั่งถนนแล้วก็ไม่ต้องไปไล่เขาแล้ว เราไม่รู้ว่าเขาชอบ
หมา อัตราที่ไหนอะทุกคนจะขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะเดินเลาะนะคะเข้าไปในสวนด้านในอะท่านผู้ชมนึกภาพนะเลาะทั้งที่ขาไม่ดีภายใน10 นาทีแล้วก็ออกไปหน้าประตูใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้10 นาทีจะเดินนะคะขนาดตรงนี้ยังเดินไม่ออกเลยเนี่ยก้าวขาไม่ออกเลย เนี่ยการสันนิษฐานของคุณแม่นะแสดงว่า เขาออกไป ตามคุณพ่อไปตั้งแต่คุณพ่อไป หน้าบ้านไปเปิดน้ำใส่มะละกอนะคะเนี่ยแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็เนี่ยเกิดเหตุการณ์เนี่ยไม่รู้ว่าโดนอะไรนะ ใช่ เนี่ย บางทีเขาชอบหนีไปหน้าบ้านไงท่านผู้ชม ขันห้าบ้างอัตราพ้นทุกข์บ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวคุณพ่อนะคะก็จะดูแลเขานะคะ
อีกแล้ว
สรุปแล้วเขาไม่หักใช่ไหมพ่อ ขาเขาไม่หักใช่ไหม
ไม่หักแต่น่าจะ ได้รับบาดเจ็บอะ
ดูพ่อหนึ่งเลยอ่ะพ่อ ไม่ได้โดนยา
ทำตัวแบบนี้จะไม่ได้เป็นจิงโจ้แล้ว จำไม่ได้เหรอกระโดดใส่แมงอ่ะ
ใช่ พ่อเอาเขานอนไป
เขาไม่นอน
เขาน่าจะสะเทือนใจอยู่พ่อ
ใช่
เขาน่าจะรู้สึกว่า ทำไมต้องทำร้ายเขาเนาะหรือว่ายังไงเขาน่าจะจำภาพตรงนั้นได้พ่อ
ใช่ โอ้
เฮ้ย
เจ็บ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  โง่มานี่ พ่อจะทายาให้เนี่ยอย่างโง่อย่างโง่ น่าโดนตีน่าจะโดนตีจริงๆอ่ะ
พอเขาเวลาเขาวิ่งไล่เขาจะวิ่งแบบชิดเลยนะพ่อนะ
เดี๋ยวพ่อจะ
พ่อฝืนเอาเขานอนหน่อย
เขาไม่นอนค่ะแม่
แล้วเขาจะยืนอย่างนี้ตลอดเหรอ
เขาจะยืนเพื่อเขาสบายตรงจุดนี้แม่
อ๋อ
เข้าใจไหม เขาสบายตรงที่เขายืน เขาไม่สบายตรงที่เขานอน
ท่านผู้ชมดูเขานั่นน่ะ น่ะ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกเนาะ ลองซื้ออะไรอร่อยๆมาให้เขากินดูซิถ้าเขากินแสดงว่าเขาปกติเนาะ แล้วพ่อเนาะ
เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาแม่ตรงอื่นเขารับหมด อาหารก็ชอบ เดี๋ยวจะรดน้ำให้มันเย็นๆก่อน
ท่านผู้ชมสรุปแล้วตอนนี้คุณแม่ก็ นี่แหละอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะแต่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์เอาละกันว่าอัตราโดนอะไรนะคะ
เปิดน้ำฉีด
เดี๋ยวเราจะดูแลอย่างดีนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะก็คือตอนเนี้ยเจออัตราแล้วนะคะ
พ่อรู้แล้วเป็นไร เดี๋ยวพ่อฉีดให้เย็นๆแล้วอยู่แถวนี้นะไม่ต้องไปไหนแล้วเข้าใจปะ
เดินยังเดินไม่ออกเลยพ่อ
แล้วก็จะไปหน้าบ้านทำไมไม่ต้องไปแล้วด้วย
ก็ตอนไปโดนตอนที่พ่อไปรดน้ำผักแล้วเขาออกไปข้างนอกนั่นแหละ
ไปไล่เขาทำไม่เอานะ เขาจะเกลียดเอานะลูกเข้าใจไหม ใครก็กลัวดิพ่อเป็นพ่อพ่อก็ยังกลัวเลย
เพราะหน้าตาลูกอะดู
หน้าตาไม่ใช่เหมือนคนใจดีที่ไหนแล้วเนี่ย ขี้โมโหอ่ะ ใช่ไหม
ตัวเองเวลาไล่เขาตัวเองแบบเหมือน
ตัวเองสนุกอ่ะแต่เขาไม่สนุกนะรถเขาจะแฉลบเอาอ่ะ
คือท่านผู้ชม ทำรั้วไม่ให้เขาออกแล้วนะแต่ ไอ้ด้านข้างมันยังไม่เสร็จไงทุกคนอะไรเงี้ย
เวลาออกไปรถมอเตอร์ไซค์เขาแทบล้มอ่ะ ไล่เขาอ่ะ
จริงๆเขาไม่ได้กัดนะแต่เขาไล่นะพ่อเนาะ
เขาไล่
มันก็เลยทำให้คนบางทีคนเขากลัว
คนเขากลัวไงเขาไม่ได้นี่หรอก
เพราะปกติเส้นนี้มันจะไม่มีหมาไง นะพ่อเนาะ
ครับ ขนาดชาวนาข้างนี้เขายังกลัวมันเลย เขามาไม่ได้เลยไล่เขาอย่างเดียวอ่ะ ร้อนนะ หนูร้อนใช่ไหมพ่อรู้ หนูไปลงน้ำตรงนู้นใช่ไหม อ่ะพอแล้วไม่ต้องไปเล่นน้ำแล้วรดน้ำแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวนี้พ่อดูอาการก่อน
โอเคนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเขาก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็คงกำลังจะตกใจกับอะไรบางอย่างอยู่แหละคุณแม่คิดนะ เพราะดูนิสัยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเขาโดนตีหรือว่าโดนดุเขาจะนิ่งก่อนค่ะ
แล้วเขาจะหนี
แล้วเขาจะหนีเสร็จปุ๊บ
ไปหาที่อยู่อ่ะ
ใช่แล้วเขาก็จะค่อยกลับมาค่ะ
ค่อยปรับตัวแล้วกลับมา
ใช่ หมาฝรั่งนะคะจะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอเคนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตนะคะเรื่องราวของอัตตาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว เราสองคนตายายจะดูอัตตาก่อนนะคะวันนี้เพิ่งเกิดเหตุค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะคอยดูอาการถ้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
ไปซื้อยาแก้อักเสบอ่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ต้องซื้อยาแก้อักเสบให้เขากินนะ โอเค
กระดูกเขาหักน่าจะหักหรือว่าไม่ร้าว
แล้วเราต้องพาไปหาหมอไหมพ่อ
มันเข้าเฝือกไม่ได้แม่ต้นขา
เหรอ
ถึงไปหาหมอเขาก็ให้ยามาฉีดยาแล้วให้ยากิน แต่เราไม่ฉีดเราจะให้กินยา
อ๋อเราจะไม่ฉีดยาเขาแต่เราจะให้กินยาแทน โอเคท่านผู้ชมถ้า
ถ้าไปหาหมอก็ต้องฉีด
ท่านผู้ชมมีความรู้อะไรใดๆนะท่านผู้ชมแบ่งปันพวกเราสองคนตายายหน่อยนะคะว่าอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงแต่คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อจะรักษาเองเพราะว่า นั่นแหละค่ะเนี่ยเขาไปนอนแล้วเห็นไหมคะ
เขาเจ็บขา
แล้วก็พ่อจะเอายาแก้อักเสบให้เขากินอะไรเงี้ย มันเข้าเฝือกไม่ได้ใช่ไหมหมาเนี่ย
เข้าเฝือกไม่ได้ไม่ถ้าข้างล่างได้แต่นี่เป็นท่อนบนไงเขาเจ็บท่อนบนไปจะเข้าเฝือกได้ไง
เออนั่นแหละนะคะท่านผู้ชมโอเคนะคะได้ยังไง
ไปก็ไปนอนกับหมอนอนในกรงอย่างเดียวอ่ะฉีดยาให้ซึมอ่ะ แล้วก็มีประโยชน์อะไรอ่ะคืน 3,000 เงี้ย
โอเคนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันนะคะยังไงก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องอัตตาด้วยนะคะ
เดี๋ยวพ่อจะดูแลเอง
บ๊ายบายค่ะทุกคนพ่อสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกคุณพ่อจะไปซื้อยาแก้อักเสบให้อัตตานะคะ โอเคค่ะ
จะไปหาปศุสัตว์ไปอะไรนะไปหา
เป็นห่วงมากเลยตอนนี้ หมอสัตว์
หมอสัตว์ ซื้อยาแก้อักเสบ
โอเคค่ะทุกคน ขนลุกเลยเนาะพ่อบางทีนะเราดีแล้วเขาไม่เป็นไรนะ
เขาจะได้เข็ดบ้างเหมือนกันแม่ พ่อเห็นละทุกคันเลย รถแทบฉลับ
โอเคนะเหตุปัจจัยนะคะวันนี้อัตตาเจอเหตุปัจจัยนะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย